ชนวนเหตุความไม่สงบในเนปาลในวันจันทร์ที่ 8 กันยายน 2568 เนปาลไม่ได้อยู่ในสถานการณ์สงครามกลางเมืองแบบเต็มรูปแบบเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในช่วงปี 1996 ถึง 2006 แต่กำลังเผชิญกับเหตุการณ์ความไม่สงบและการประท้วงที่รุนแรง ซึ่งมีชนวนเหตุหลักมาจากความไม่พอใจของประชาชน โดยเฉพาะกลุ่ม Gen Z ที่มีต่อรัฐบาลและชนชั้นนำทางการเมือง ความไม่พอใจต่อชนชั้นนำ ชาวเนปาลรุ่นใหม่รู้สึกโกรธเคืองต่อพฤติกรรมการใช้ชีวิตอย่างหรูหราของบรรดาลูกหลานนักการเมือง และชนชั้นนำ ในขณะที่ประชาชนส่วนใหญ่ต้องดิ้นรนกับภาวะเศรษฐกิจที่ยากลำบาก การว่างงานและเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ อัตราการว่างงานในเนปาลสูงมากทำให้เยาวชนจำนวนมากไม่สามารถหางานทำได้ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่จุดประกายความไม่พอใจ การทุจริตคอร์รัปชัน ความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อรัฐบาลลดลงอย่างมากเนื่องจากปัญหาการทุจริตที่ฝังรากลึก คำสั่งแบนโซเชียลมีเดีย ในช่วงแรกของเหตุการณ์รัฐบาลได้ประกาศแบนแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดีย ซึ่งเป็นช่องทางหลักที่กลุ่มคนรุ่นใหม่ใช้ในการสื่อสารและรวมตัวกัน การกระทำนี้ยิ่งทำให้สถานการณ์ตึงเครียดขึ้นไปอีก ความไม่พอใจที่สะสมมานานเหล่านี้ได้ปะทุขึ้นเป็นการประท้วงที่รุนแรง ผู้ประท้วงได้จุดไฟเผาอาคารรัฐสภาและบ้านพักของนักการเมืองบางคน รวมถึงมีการปะทะกันกับเจ้าหน้าที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก แม้ว่าเหตุการณ์นี้จะยังไม่ลุกลามไปสู่สงครามกลางเมืองเต็มรูปแบบ แต่ก็แสดงให้เห็นถึงความเปราะบางของสถานการณ์ทางการเมืองในเนปาลได้อย่างเป็นอย่างดี ความเสียหายทางเศรษฐกิจโดยรวม มูลค่าความเสียหายเบื้องต้น นักเศรษฐศาสตร์ประเมินความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นทั้งต่อภาครัฐและเอกชน อยู่ที่ประมาณ 3 ล้านล้านรูปีเนปาล หรือประมาณ 7.8 แสนล้านบาท ซึ่งเกือบจะเท่าเทียมกับงบประมาณของเนปาลเป็นเวลา 1 ปีครึ่ง หรือคิดเป็นครึ่งหนึ่งของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ ความเสียหายในแต่ละภาคส่วน ภาคการท่องเที่ยว ภาคส่วนนี้ได้รับผลกระทบอย่างหนักที่สุด โดยสมาคมโรงแรมเนปาล Hotel Association เนปาล รายงานความเสียหายเฉพาะในธุรกิจโรงแรมอยู่ที่ประมาณ 25,000 ล้านรูปีเนปาล หรือประมาณ 6.5 พันล้านบาท นอกจากนี้ยังมีรายงานความเสียหายต่อโรงแรมหรู 5 ดาวอย่างฮิลตันคามันดู ที่ถูกเผาทำลายจนเหลือแต่ซาก ซึ่งมีมูลค่ากว่า 2,800 ล้านบาท ภาคการค้าและธุรกิจ มีการประเมินว่าร้านค้าและธุรกิจหลายแห่งได้รับความเสียหายอย่างหนัก โดยเฉพาะเครือซูเปอร์มาร์เก็ตรายใหญ่อย่างบัตรประเทนี ซึ่งมีสาขา 21 จากทั้งหมด 28 สาขาได้รับความเสียหาย ภาคยานยนต์ ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้นกับธุรกิจของพวกเขาอยู่ที่ประมาณ 15,000 ล้านรูปีเนปาล หรือประมาณ 3.9 ล้านบาท ผลกระทบอื่น ๆ ที่สำคัญ การว่างงาน เหตุการณ์ความรุนแรงส่งผลให้มีชาวเนปาลจำนวนมากต้องตกงานทันที โดยเฉพาะในภาคบริการและการท่องเที่ยว ซึ่งมีการประเมินว่ามีผู้ว่างงานเพิ่มขึ้นกว่า 10,000 คน การทำลายทรัพย์สินของรัฐ อาคารสำคัญของรัฐหลายแห่ง เช่น รัฐสภา ศาลฎีกา และอาคารสำนักงานของรัฐ รวมถึงกระทรวงสาธารณสุข ถูกเผาทำลายและปล้นสะดมจนได้รับความเสียหายอย่างหนัก ความเสียหายที่เกิดขึ้นไม่ได้มีเพียงแต่ตัวเลขทางเศรษฐกิจ แต่ยังรวมถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนและการท่องเที่ยวที่ลดลงอย่างมาก ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการฟื้นตัวของประเทศในระยะยาว